ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันที่ 9 กันยายน 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ FC ทางช่อง ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจทางช่องแอดมินนำเนาะจ้าเนาะจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปให้ซุมื้อเด้อจ้าเด้อนำแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะมาฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเด้อจ้าเด้อแล้วก็ FC ทางช่อง ฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านนำเด้อจ้าเด้อจะมีธูปมงคลไอ้ไข่เนาะจ้าเนาะแล้วก็สบู่ อาบน้ำนะคะสบู่ล้างหน้าถูตัวได้นะคะก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะเร่งขาวทุกสูตรนะจ๊ะเด้อสำหรับสบู่จะเป็นสบู่กลูต้าเร่งขาวทุกสูตรนะคะจะมี กลิ่นแครอทนะคะแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็น้ำนมข้าวนะคะตอนนี้ทั้งร้านเหลือแค่อยู่3สูตรนะจ๊ะเด้อเหลืออยู่แค่3สูตรนะคะเมิดล็อตนี้แอดมินคอยจะสั่งของใหม่เนาะจ๊ะเนาะล็อตนี้ก็เหลือบ่หลายเหลืออยู่ประมาณ บ่หลายเนาะจ๊ะเนาะ3 สี 3สูตรนี้ เมื่อล็อตนี้แอดมินคอยจะสั่งของใหม่เด้อจ้าเด้อ สำหรับสบู่1แพ็คมี10ก้อนนะคะราคา190 บาทส่งฟรีนะคะคละสีได้นะคะคละได้แพ็คละ2สีเด้อจ้าเด้อสำหรับธูปนะคะ30แท่งราคา199 บาทนะคะส่งฟรีเหมือนกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับสินค้าทางร้านแอดมินหน่อยส่งฟรีทุกรายการเด้อจ้าเด้อรายการใดที่บวกค่าส่งแอดมินก็จะบอกอยู่หน้าไลน์นี่เนาะจ้าเนาะว่า มีค่าส่ง อันใดที่บ่มีค่าส่งก็คือส่งฟรีเด้อจ้าเด้อส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ 0926325513 นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ คลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ มาแค่เด่นกับรองเด้อจ้าเด้อ มาแค่เด่นและรองนะคะ มาแค่วิ่งกับรูดเนาะจ้ะเนาะสำหรับศูนย์ได้แค่วิ่งนะคะ เด่นศูนย์ได้แค่วิ่ง รองหนึ่งได้วิ่งและรูดเนาะจ้ะเนาะมารอบฮานอย พิเศษละกะ VIP เด้อจ้ะเด้อเลขในตารางบ่มีครูจับหลุดเนาะจ้ะเนาะ6ชุดเด่นเลขในตารางหลุดเด้อจ้ะเด้อ มาแค่ เด่นและรองสายวิ่งสายรูดเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ ขอโทษทุกท่านเมื่อวานนี้หลุดมื้อนี้สู่กันต่อเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชม น้ำท่วมกรุงเทพแล้วท่านผู้ชม หลายๆพื้นที่รังสิต ท่วมแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า เขตดอนเมือง แจ้งวัฒนะ ท่วมเป็นบางพื้นที่ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยอยู่ สงประภา ดอนเมืองสงประภาเนาะจ้ะเนาะอยู่ถนนสายสงประภา เขตดอนเมือง ในหมู่บ้านท่วมเป็นบางหมู่บ้านแต่ว่าหมู่บ้านที่แอดมินหนูน้อยนี่ก็ท่วมอยู่แต่ว่าเป็นซอยเป็นซอยเนาะจ้ะเนาะในซอยท่วมแต่ว่ายังบ่ทันเข้าบ้านเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้ ถ้าฝนตกคือสิท่วมแต่ว่าถ้าฝนบ่ตกนี่ ไคแน่อยู่ท่านผู้ชมน้ำอาจจะลดเนาะจ้ะเนาะ เขตใด พื้นที่ใดน้ำท่วมแอดมินหนูน้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อกะสู้ๆกันนะจ้าเนาะสู้กันต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อจ้าเด้อตอนนี้แอดมินหนูน้อยก็ถือว่ายังบ่ทันได้ท่วมเนาะจ้าเนาะกะ สู้ๆคือกันเนาะจ้าเนาะแอดมินก็สู้ๆคือกัน มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 9 กันยายน 2565 เลขในตารางนะคะ เขามาคลิปใดท่านผู้ชมก็จะว่าอีนางหน่อยนี่ขายของอีกแล้วเบามากอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดมินหน่อยก็ ขอขายของแน่เด้อจ้าเด้อขอโฆษณาขายของนำแน่เนาะจ้าเนาะถ้ามื้อใดเว้าก็คือได้ขายอยู่เนาะจ้าเนาะมื้อใดบ่เว้าก็คือจังเงียบบ่ได้ขายเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าแอดมินขายของนั่นก็ บ่ต้องเบิ่งช่วงที่แอดมินขายเด้อจ้าเด้อรีผ่านได้เลยเนาะจ้าเนาะตัวเลขจะอยู่ท้ายๆคลิป ท่านผู้ชมรีมาเบิ่งได้เลยเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินหนูน้อยนั่นแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ ที่ บ่ข้ามโฆษณาแอดมินเนาะจ้าเนาะแอดมินก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะ 4 5 7 8 2 3นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น4และรอง5นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนั่นเด่น4รอง5วิ่งได้รูดได้นะคะวิ่งเลยได้ตังนะคะ ร่วม3 5น้อยเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะมือว่านเลขในตารางหลุดไปแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้ ห้ามพลาดนะคะ บ่น่าหลุดซ้ำเนาะจ้าเนาะเล่นได้เต็มที่เด้อจ้าเด้อสำหรับ แนวทางเลขฮานอยวันนี้นะคะ6ชุดเด่นนะคะ 5 4 5 7 5 8 5 3 5 2และ32นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเขามาแล้วมักกะเบิงบ่มักกะเบิงคือเก่าเด้อจ้าเด้อเป็นเพียงแนวทาง ชอบตัวใดค่อยนำไปเล่นเนาะจ้าเนาะ ชอบจัดขัดผ่านเนาะจ้าเนาะ3ชุดเน้นนะคะ 5 4 5 8 3 2นะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ